นี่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 
ให้ยะ
รุดรอดรุดรอดเรือรุดช่องรุดช่องช่องเออเออคนจีนใช้ได้เว้ย
เฮ้ยดีนะส่งไปเรียนมา
เออ
โอ้
เออ
เขาล็อกจังไดล่ะบัดตานี้
ถ้าไม่ ถ้าไม่ได้คนจีนนี่แย่เลยนะเนี่ย
โอ
ตายเลยตาย้ เลย
ตายเลย
นี่
นี่
เปบ้านไหนมันตึงขนาดนั้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เอา
อ้าวไม่
แพงมันต้องใช้หลายคนน่ะ
เออ
ไม่ตึงมันก็เจ็บแต่เนาะ
หนูจับดูตัวล็อกอะมันลงหมดยัง
เออ
เฮ้ยแก้วว่ะสวย
เก็บปีอันเดียวกับหมดเวลาเลยพี่น้องเอ้ย
เออ โอ้ย
ไม่ได้คนจีนแย่เลยนะเนี่ย
มาเฮ็ดเวียกเด้นี่
คนจีนมาทันเวลาพอดีเลยเนี่ยเอาไหมอ้อย
ฮาเลยนะ ถ้ามันพับเข้าหากันอะพี่เล็ก พี่เล็กดูฮาเลยนะ ถ้ามันพับเข้าหากันอะดูดิ
ไม่น่าพับหรอก มันตัวล็อกมันทำมาง่าย ๆ แต่ทนดีนะ ยัดเขารู้ว่า
รูอยู่ใส่อีกล่ะ
นั่นไงรูมันไม่เห็นไม่นานเดียวนะมันยังนึกออกเนาะ
ไม่หนูคิดว่าอะไรต้องใส่รูด้วยไงอ๋อไม่ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งข้างล่างอะ
เออเออเออ
ตั้ง.